และแกะ สรุปแล้วนะคะท่านผู้ชม ตู้อันนี้นะคะ เราแกะนะคะ แกะเอาอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เอาเหล็กไปขายนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปใช้นะคะ หรือว่าเอา ไปขายต่อนะคะ มันก็ไม่ดีแล้วอ่ะทุกคน เพราะว่าบางจุดนะคะ มันก็แตกแล้วเนาะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจนะคะ ให้รื้อให้แกะเอาแผ่นอลูมิเนียมออกมาแบบนี้ค่ะ แยกชิ้นส่วนแบบนี้ค่ะ นะ ตอนนี้ด้านนอกนะคะ เทศบาลก็มาตัดต้นไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ซอยบ้านคุณแม่นะคะ ก็โล่งหมดเลยค่ะ นะคะ ส่วนคุณพ่อนะคะ ก็กำลังรื้อชั้นไม้ค่ะทุกคน มันหนักมากค่ะท่านผู้ชมย้ายไปย้ายมาคือแบบไม่ไหว
ก็จะไปทำชั้นผักหมด
ท่านผู้ชมเผลอแป๊บเดียวนะคะ ชั้นไม้ที่คุณพ่อแกะนะคะก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันเสียงดังนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตอนที่คุณพ่อแกะนะคะ นี่พ่อไปรีวิวหน่อยสิ
รีวิวเหรอ
ข้างนอกก็ดังมากเลยตอนนี้
นี่ไง แกะเอาเป็นชั้นๆเอาไว้ไปทำไม้ที่บ้าน กองไว้นี่ โน่นเอาไปทิ้งขยะอันนี้เอาไปใช้
นี่นะคะก็คือชั้นไม้เมื่อกี้นะคะก็คือ
ครับ
แกะเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เหลือแค่นี้ครับ
ใช่แล้วตอนนี้ก็พ่อกำลังช่วยผู้ช่วยต้องทำอะไร
ชำแหละอลูมิเนียมไปขายอ่ะ
อ๋อ นี่นะคะเห็นไหมกำลังแกะอลูมิเนียมนะคะ สบายนะคะก็ยังตัดต้นไม้ยังไม่เสร็จนะคะ เสียงดังมากเลยนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนะคะเขามาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนาะ ตรงนี้นะคะเราก็ทำงานกันค่ะ
หาเรื่องไหม
นี่นะคะ ไม่เหลืออะไรเลยทุกคนดูดิ กลายเป็นแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
หมดหรือยัง
เดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาไปขายนะคะ
มันไม่ติดขามัน
เอามาเป็น ตังนะคะจ่ายค่าแรงต้องนะคะ ผู้ชมจากสภาพตู้นะคะที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ นี่ นะคะแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะคุณพ่อเริ่มเก็บนะคะ ใส่ถุงนะคะ เพื่อจะเตรียมเอาไปขายนะคะ ส่วนตรงนี้ผู้ช่วยนะคะก็กำลังแกะนะคะ อยู่นะคะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน ที่เราจะแยกมันนะคะ
ต้องเอามอเตอร์ออกอย่างเดียว
ไม่เหลือแล้วทุกคนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะ เขาเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกวาดทำความสะอาดนะคะ พรุ่งนี้ เรียบร้อยนะคะ แยกเป็นอย่างๆนะคะ เป็นอย่างๆเตรียมไปขายนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะคะ อันนู้นก็จะเป็นในส่วนของเหล็กนะคะ กล่องนี้จะเป็นเหล็กค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแยกต่างหากนะคะ เป็นส่วนภายในนะคะ
มอเตอร์เอามาได้ที่ถ่าย
เห็นไหมทุกคนคือในส่วนของตรงนี้ที่คุณพ่อนะคะเขา
จะถ่าย
เอาตู้ เชื่อมนะคะมาออกนะคะในส่วนของโครงสร้างตรงนี้ค่ะเพื่อกันฝ้ามันทรุดนะคะ จากตอนแรกนะคะมันจะมีเสานะคะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนี่ค่ะ แต่ตอนนี้คุณพ่อนะคะเขาเอาเสาตรงกลางนี้ออกนะคะแล้วก็เสริมเสาต้นนี้ขึ้นมาค่ะแทนที่เนาะอันนี้มันก็จะเป็นล็อกเห็นไหมคะล็อกที่1ล็อกที่2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มความแข็งแรงนะคะของ ฝ้าอีกนิดนึงค่ะนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็จะซ่อมนะคะหลายอย่างอยู่ จะเป็นล็อกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะทุกคนคืออันนี้คือเราเคลียร์ในส่วนที่มัน ไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็ ในส่วนที่มันต้องจัดการนะคะพวกไม้พวกขยะพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะเราถึงจะขัดพื้นทำความสะอาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็น จุดที่มันเป็น มุมสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ก็จะมีสมุนไพรที่คุณพ่อปลูกเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีต้นมะเหมี่ยวด้วยนะคะเห็นไหม ใบใหญ่ๆนี่คือมะเหมี่ยวนะคะนี่ อันนี้เราปลูกไว้ตั้งแต่ตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆทุกคน ลองคิดดูสิ ปลูกตั้งนานนะคะมันเพิ่งโตได้แค่นี้เอง อีกหน่อยคนที่เข้ามาอยู่นะคะเขาก็คงจะได้กินมะเหมี่ยวนะคะ เนาะ ก็จะเป็นสวนหย่อมเอาไว้ให้คนที่มาอยู่นะคะเขาได้แบบสดชื่นร่มรื่น นี่ก็จะเป็นขยะนะคะที่คุณแม่กวาดมากองไว้รวมๆกันก่อนทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจัดการใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเอาไปทิ้งเป็นมุมนะคะที่เป็น พื้นดินนะคะที่เอาไว้ให้กับคนที่เขามาอยู่ได้ปลูกผักปลูกอะไรแล้วแต่เลย เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ถางหญ้านะคะทำความสะอาดนะคะเก็บขยะอะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้ก็เป็นขยะนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูต้นนะอันนี้จะเป็นต้นโกโก้นะคะ ใหญ่มาก ต้นโกโก้นี่เราก็จะเอาไว้แบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้มันเป็นร่มเป็นเงาเนาะ เขียวๆในบ้านนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีดอกแล้วด้วยทุกคน นี่ ลูกดกมากเลยนะคะโกโก้เนี่ยคุณแม่กินไปหลายรอบแล้ว เนี่ยเห็นไหมอันนี้ นี่มันกำลังจะโตค่ะ มีลูกแล้ว มันอร่อยนะคะทุกคนเนื้อโกโก้เนี่ยนะคะอร่อยอร่อย ต้นสูงมากเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกปีบนะคะทุกคนเห็นไหมดอกปีบ ตอนแรกมาปลูกนะคะต้นเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวต้น สูงมากเลยค่ะ เริ่มมีดอกแล้ว คุณแม่เป็นคนชอบดอกปีบนะคะ เพราะว่าดอกปีบเนี่ยคือมัน เวลามันอยู่บนต้นมันอะนะคะดอกมันอะมันจะเป็นระย้าทุกคนแล้วเวลามันร่วงลงพื้นอะมันจะเป็นสีขาวสวย คุณแม่ชอบนะคะคุณแม่ก็เลยให้คุณพ่อเอามาปลูกให้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยนี่นะคะก็จะเป็นมุมดอกกุหลาบนะคะ นี่เห็นไหมคะ จริงๆดอกกุหลาบนะคะมันมีเยอะกว่านี้ค่ะทุกคนแต่ว่ามันตายหมดนะคะด้วยความที่แบบว่าน้องแมวน้องหมาคุ้ยนะคะ มันก็เลยแบบ ตายไปหลายต้นอยู่นะคะเป็นต้นกุหลาบที่คุณแม่ให้คุณพ่อมาปลูกนะคะแบบวันสำคัญวันวาเลนไทน์วันปีใหม่วันเกิดอะไรเงี้ยค่ะเนาะเป็นข้อตกลงว่า เวลาวันสำคัญนะคะแบบเงี้ยก็ให้อย่าซื้อดอกกุหลาบที่เป็นดอกกุหลาบแบบเป็นช่ออะไรเงี้ยหรือว่าของปลอมให้ซื้อเป็นต้นเงี้ยมาปลูกเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นเชิงสัญลักษณ์อะไรเงี้ยเป็นความหมายลึกซึ้งอะไรเงี้ยนะคะแบบถ้าเป็นต้นมันก็อยู่กับเราตลอดไปใช่ไหมคะทุกคนถ้ามันเป็นช่อมันแห้งปุ๊บเราก็ไปทิ้งใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือมันอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ย คุณแม่เป็นคนที่ โรแมนติกแล้วก็ลึกซึ้งมากนะคะทุกคน นี่นะคะกะว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามีสวนของตัวเองนะคะก็น่าจะเป็น100 ต้นนั่นนะมั้งทุกคน เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นต้น มะม่วงนะคะมะม่วงเบาที่คุณพ่อปลูกเอาไว้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่มันตอนเห็นไหม เนี่ยที่คุณพ่อตอนเอาไว้นะคะ แล้วก็แบ่งไปปลูกที่สวนนู่นหลายต้นแล้วค่ะ ปลูกใส่กระถางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะทุกคนจำไม่ได้ละเป็นคนซื้อมาปลูกเองแต่จำไม่ได้อันนี้มัน เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบเพราะอันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นหมากเม่า
อ๋ออันนี้ต้นหมากเม่าทุกคน
ไว้ใส่แกงเห็ด
ไว้ใส่แกงเห็ดนี่ต้นหมากเม่า เห็นไหมคะ
รู้จักหมากเม่าไหม
ลูกมันออกเปรี้ยวๆนะพ่อเนาะ
ครับ
จืดนะคะที่เราปลูกไว้เป็นสมุนไพรในบ้านนะไว้แก้พงแก้พิษอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันสามารถเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะเพราะมันเขียวๆเนาะ ตัวกำลังใส่เห็บให้กันนะคะ อริยะกับปฏิจจะนะคะ เจ้าของบ้านตัวจริงนะคะที่ตรงนี้นะคะก็เอาไว้แบบเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเอาไว้เป็นสวนหย่อมนะคะตรงนู้นก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะไว้ให้คนที่เขามาอยู่เขาปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ นะคะ พาไปดูข้างนอกนะ ก็คือเมื่อกี้เทศบาลเขามาแบบว่าตัดต้นไม้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เขากลับไปแล้วนะคะ โล่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเขาจะมาอีกนะคะเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายต้นอยู่ นี่เขาจะตัดจนให้มันเหลือตอแค่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ได้คุยกับเขานะคะเขาจะตัดจนเหลือแบบ สั้นกุดกูแบบนี้เลยค่ะ ต้นนู้นด้วยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยค่ะตัดสั้นๆเลย ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้แบบโล่งๆนะ ถ้าถามความรู้สึกของคุณแม่นะคุณแม่ชอบอะไรที่มันพุ่มๆมากกว่าชอบแบบเดิมมากกว่าเนาะ แต่ว่าอันนี้คือ ก็เขาอยากให้มันออกให้มันโล่งๆเนาะก็โอเคนะคะทุกคน ถ้าถามว่าแบบชอบที่มันร่มรื่นแบบเดิมมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยบ้านนะคะเขากลัวว่ามันใบไม้จะเข้าไปในบ้านไปกิ่งไม้ล้มทับหรือว่าเวลาที่แบบฝนตกเวลาขับรถผ่านมันจะแบบหักใส่อะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ ก็จะเป็นรถบ้านของเราสองคนตายายนะคะที่แบบคุณแม่รักมากนะคะเป็นแบบ ในฝันเลยกว่าจะได้มานะคะ แบบโอ้โหกว่าจะเดินตามฝันได้แต่ละอย่างไม่ใช่ง่ายนะทุกคน ต้องอาศัยความ เชื่อนะคะ ความศรัทธา ความหวัง ความรักนะคะลงมือทำนะคะ กว่าจะได้มา เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะ ไว้เที่ยวตอนแก่อยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยค่ะ ไปนอนไหนก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ นะคะ ผ้าเต็นท์ก็ได้มาแล้วนะคะ บน ที่นอนบนหลังคานะคะ ก็ยังไม่ได้ติดตั้งเลยเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะนี่ตอนนี้นะคะก็ได้เวลานะคะทำความสะอาดแล้วค่ะ หลังจากที่คุณพ่อนะคะ แยกชิ้นส่วนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ก็กองไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปขายเนาะ
ถูกต้องครับ
จะได้เอาตังมาเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในการ ทำสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อกับข้าว <laughs> จ่ายผู้ช่วยนะคะ แล้วก็เอามาใช้ชีวิต นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ให้ผู้ช่วยนะคะ เก็บเหล็กไปกองเอาไว้ค่ะต้องอันนี้เอาไว้ตรงนี้แหละเธอไปเก็บเหล็กตรงนู้น นะคะนี่กองนี้ด้วยนี่ เหล็กไปกองไว้ด้วยกัน
แม่เก็บขยะก่อนพวกน็อตกวาดเข้าใส่เหล็กเลย
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกขยะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนนี่อ่ะ นี่นะคะ เอามาดูนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษเหล็กนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นพวกเศษเหล็กนะคะ เราก็จะเอาไปกองไว้ตรงนั้นนะคะ เตรียมไปขาย นะคะ ต้อง
เฮ้ยอย่าให้ต้องยกออกไปทั้งหมดนั่นแหละ
ระวังมือด้วย
คุณไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอกเดี๋ยวมันจะบาดมือต้องมัน
รวมให้มันเป็นอย่างเป็นอย่างนะคะทุกคนอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของที่เรา จะขายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการกวาดค่ะนะคะโอเคนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน มา เพราะแมวนี่กวาดขว้างเลยไหม
ใส่กระสอบเลย
ใส่กระสอบเลยเนาะ เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเลิกงานกันแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มใหม่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหดูดิ เห็นไหม ถ้าไม่ทำแบบนี้นะทุกคนพรุ่งนี้มาทำงาน มันก็จะ ไม่เรียบร้อยไง ถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเป็นอย่างเสร็จนะคะพรุ่งนี้เราเดี๋ยวเราก็เริ่มงานอย่างอื่นเนาะมันก็จะง่ายมันก็สบาย แล้วนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทำทุกวันนะคะให้มันดีที่สุดเนาะทุกคนนะคะในแต่ละวันนะคะ วันนี้ก็มาแก้ไขตรงโครงเหล็กตรงนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็มา เก็บขยะค่ะนะคะแล้วก็ ชำแหละนะคะ ตู้กับข้าวนะคะ แยกเหล็กแยกพลาสติกอะไรเงี้ยต่างๆนะคะแล้วก็ พวกนี้ค่ะนะคะก็เตรียมขายอย่างที่บอกแล้วก็เขี่ยขยะค่ะ เนาะ นี่ค่ะ แต่ละวันนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกๆนะคะ ก็ถ่ายพยาธิเรียบร้อยใช่ไหมจ้าเด็กๆ ใช่ไหมแมวแมวมีความสุขไหม อากาศเย็นนะคะ สะอาดเรียบร้อยแต่ไม่ได้สะอาดแบบ 100% นะคะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวเราก็ต้องขัดถู เอาน้ำราดขัดนะคะเก็บสีอะไรอีกนะคะโห เราค่อยเป็นค่อยไปอะทุกคนกว่าจะเสร็จมันไม่ใช่เสร็จวันสองวันนะคะแบบคือต้อง ใช้ระยะเวลา ก็หลายเดือนอยู่นะคะถึงจะเรียบร้อยนะคะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา ทำงานกันต่อนะคะในส่วนของขยะด้านนอกก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะวันนี้คุณแม่ก็ มัวแต่เคลียร์อย่างอื่นด้วยนะคะทุกคน โอเค เป็นไงวันนี้อัปเดต FC หน่อยสิจ๊ะ
โอเคครับ ทุกอย่างปกติร่มรื่นเลิกเขาเรียกว่าอะไรนะ โล่งดีครับ
ใช่วันนี้ก็คือ เบาบางนิดนึงเนาะเพราะว่าวันแรกนี่คือตอนที่เรามานี่คือ
เหนื่อยมาหน่อยครับ
ตอนลื้อเหนื่อยใช่ไหม ข้าวไม่ได้กินเลยทุกคน
ครับ
แบบเพราะว่าต้องเร่งให้มันเสร็จเนาะเพราะมัน อย่างที่ว่านั่นแหละแต่ตอนนี้คือเริ่มคลี่คลายแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่คลี่คลายแบบ 100% นะทุกคนยังมีงานหนักรอเราอยู่อีกเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ครับ
เนาะแต่วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
ผู้ช่วยพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มานะคะท่านผู้ชม พี่ช่วยก็ไปทำงานที่อื่นนะคะ
รับจ็อบ
ใช่คุณผู้ชม
โอ้ย
ขอแบบอ้อนนิดนึงนะเพราะว่าเหนื่อยมากเลย
คางคุณพ่อดิ้นดัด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 
ทำไมอ่ะ
โดนแม่สายเปี้ยเมื่อกี้
เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ ทำไม เร็วๆดิหิวข้าวแล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อจะต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวก่อน
คิดถึงลูกๆแล
คิดถึง้เด็กๆแล้วครับ
ว ใช่ค่ะวันนี้เราเหนื่อยกันแค่นี้พอนะพ่อเดี๋ยววันต่อไปเราค่อยมาเหนื่อยกันต่อเนาะเราค่อยมาสนุกแล้วก็เหนื่อยกันต่อไปนะคะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ
ครับ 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 สองคนตายายนะครับ
แล้วก็
ลูกๆของคุณพ่อนะครับ
ทุกคนด้วยจ้ะพ่อจ๋า
และทุกคนนะครับ
ใช่จ้ะ
ครับ
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนครับ ทุกคนทุกท่าน
เจอกัน